อันนี้เป็น ทางเข้าทางประตูที่มีร้านเต็กเต็กไข่นะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ช่างทองนะครับบ้านหม้อก็เป็นแหล่งรวมของอุปกรณ์เครื่องเสียงนะ สมัยนี้ก็อาจจะแพ้ทางของ อาทางออนไลน์นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูหลายๆร้านที่ผมเคยมารีวิวนะ ผมมารีวิวที่นี่บ่อยนะครับ แต่ว่าช่วงหลังก็จะเงียบเหงาไปนะครับ เนี่ย แถวนี้ก็ ลางไปเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ริมๆแบบนี้ ที่เขารับซ่อม เป็นร้านซ่อมพวก อุปกรณ์ลำโพงนะครับ ผมก็มานำเสนอที่นี่เยอะนะครับ แต่ว่า มีหลายคนคอมเมนต์ว่า เหมือนโดนเชือดไก่อะไรประมาณนี้นะ นะครับ อันนี้ก็เป็น หลายหลายปากพูดมานะครับ อันนี้ร้าน เจ๊ตักบ้านหม้อนะ ก็ยังอยู่นะ จำหน่ายพวกเครื่องเสียงกลางแจ้งเครื่องเสียงรถยนต์ ดอกลำโพงของรถยนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ร้านนี้อยู่มานานมากนะ อยู่คู่บ้านหม้อ <laughs> เจ๊ตักไปไหนอ่ะ เจ๊ตักไม่อยู่ สมัยก่อนมารีวิวร้านนี้นะ เจ๊ตักบ้านหม้อนะครับร้านนี้ เดี๋ยวนะ สมัยก่อนผมมารีวิวร้านเนี้ยเคยมารีวิวหลายรอบนะร้านเจ๊ตักนะครับ ก็จำหน่ายเครื่องเสียงแนวแนวรถยนต์หรือว่าแนวอะไร
รถยนต์
รถยนต์นะ
ใช่ครับเนี่ยเนี่ยลูกชายทำ เอช เอ็ม Audio รถยนต์
อ๋อเหรอ <laughs> เกี่ยวกับลำโพงรถยนต์นะครับร้านนี้
ใช่ใช่ครับดูทำลำโพงรถยนต์ครับ
อ๋อ อ๋อครับผม อ๋อก็เคยเคยมารีวิวร้านเจ๊ตักนี่บ่อยนะเมื่อก่อนเนี่ย สมัยก่อนนะครับ เจ๊ตักบ้านหม้อนะครับผมก็เป็นลำโพงแนวรถยนต์นะครับเป็นพวกเครื่องเสียงรถยนต์ใช่ไหมครับ
เพจ เอช เอ็ม Audio
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นพวกดอกประกอบครับ
ครับผม
เอช เอ็ม Audio
ดอกประกอบ
เอช เอ็ม Audio นะครับ
ก็ตัวอย่างก็จะมีแบบตรงนั้นนะครับ
อ๋อเนี่ยครับ
ใช่ตัวอย่าง
เป็นดอกประกอบนะครับ
เนี่ยครับ ก็จะมีเป็นตัวนี้ก็จะเป็น mid low ครับ สิบสองนิ้วสิบห้านิ้ว
ครับผม
ใช่แล้วก็ทีนี้เป็นสิบห้า
อืม
นี่เป็นยี่สิบห้าสองก้อน ใช่เป็นงานประกอบแหวนก็จะอยู่สิบแปดมิลครับตัวนี้แหวนเป็นแม่เหล็กไวสามสิบห้าแท้
อ๋อครับผม
ใช่ นี่ก็สิบสองนิ้วเป็นโครง ซี เอ็น ซี นี่ตัวนี้ขายดีมากเลย
โอ้โห
ใช่ตัวนี้ แหวนกึ่งสวยๆ ตัวนี้เนี่ยผมจะใช้เป็นแดมหนาห้าร้อยแกรมครับ
อ๋อครับผม
ใช่ใช่เป็นไวท์เลยทองแดง
อืม
รถสูง
อืม
ใช่ครับ
ก็คือแบบถ้าเครื่องเสียงรถยนต์ต้องนึกถึงร้านนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราติดตั้งด้วยยังไงครับ
คือผมมีทีมงานติดตั้งด้วย
อ๋อ
ใช่มีทีมงานติดตั้ง
นะครับ
ถ้าอยากลูกค้าอยากได้ความถี่เท่าไหร่บอกได้เลย เป็นลงต่ำๆอะไรเงี้ยบอกได้
อืม อืม ครับผม
ใช่
ชื่อชื่อร้านอะไรผมเรียกแต่ ตักมันหม้อเมื่อก่อนเดี๋ยวเคย
อ๋อนั้นเป็น แม่แม่ผมทำมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ
เป็นที่ทำเกี่ยวกับพวกพีเอ
ใช่เคยเมื่อก่อนเมื่อก่อนมาบ้านหม้อมันคึกคักไง
กลางแจ้ง
ตอนนี้รู้สึกมันโล่งๆก็เลยมาเดินอีกรอบนึง
รับเปลี่ยนหลอดไฟหน้ารถ
อ๋อเหรอครับ
ส่วนส่วนผมก็จะทำเป็นตัวเป็นลำโพงประกอบ
ครับผม
สิบสองนิ้วสิบนิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมนะครับ
แต่เดี๋ยวจะมีสเปคใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆครับ ใช่
เนี่ยครับถ้านึกถึงลำโพงรถยนต์ต้องนึกถึงร้านนี้เลยนะครับนะ รับติดตั้งแล้วก็ อ่าประกอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
อืมนะเดี๋ยวดูข้างข้างหน้านิดหนึ่งมีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็น
พวกลำโพงเสียงกลางครับมีเป็นหกนิ้วแปดนิ้ว
อืม ครับผม
แล้วก็สิบนิ้วก็มีครับสี่นิ้วก็มี
อืม
พวก ดี ไอ วาย ก็มี
อ๋อ
ได้อยู่ ใช่เป็นลูกลำโพง ดี ไอ วาย
ส่วนมากลำโพง ดี ไอ วาย ก็คือลำโพงตู้ตู้ที่เป็นกล่องใช่ไหม
ใช่เป็นลำโพงตู้ตู้บลูทูธอย่างนั้นนะครับ
อ๋อประมาณอ๋อตู้ตู้บลูทูธนะครับนะ
ใช่เป็นตู้บลูทูธ
ก็ติดต่อที่นี่ได้นะครับนี่
ครับ
มีอุปกรณ์ครบเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ พวกแผ่นเพจเอ่อ เอ็ม ที วี โมหรือไม่โมมีหมด ใช่มีหมด
อืม นะก็คือมาที่นี่ครบเลยดีกว่านะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านผู้ชมดู
แล้วเป็นแบบพวกเอ่อ network อะไรอย่างนี้ก็มีครับ
เดี๋ยวนะครับขออภัยนิดหนึ่งพอดีเหงื่อเข้าตานะครับ เนี่ยร้านนี้ผมแนะนำนะครับเพราะว่าผมมา มาที่นี่บ่อยมากนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก แอมจิ๋วต่างๆนะลำโพงงาน ดี ไอ วาย หรือว่าเอ่อลำโพงแนวรถยนต์นะครับ เครื่องเสียงรถยนต์นะต้องยกให้ร้านนี้เขาเลย
ครับ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากนะครับไม่ได้มานานนะก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ วันนี้คุณแม่ไม่อยู่เหรอครับ
แม่ไม่อยู่ครับแม่ไปทำบุญครับ
อ๋อ อ๋อครับผมนะ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนิดนึงนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับวันนี้ก็มาแวะเวียนบ้านหม้อนะครับผมไม่ได้มาในซอยนี้นานมาก สมัยก่อนซอยนี้คือเดินแทบไม่ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เหมือนเหมือนโล่งๆไปนิดนึงนะครับ โอเคนะครับถ้านึกถึงเครื่องเสียงรถยนต์งานติดตั้งแนวรถยนต์นะครับก็นึกถึงร้านนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ